สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันเช่นเคยอีกแล้วนะคะ ก็ยังคงอยู่กับภารกิจต่างๆของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทยค่ะ ในการดูแลช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนะคะ และในวันนี้จะลงกันไปในพื้นที่ใดและช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในด้านใดเชิญติดตามรับชมรับฟังค่ะ หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สี่หนึ่ง สำนักงานพัฒนาภาคสี่ หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ได้ร่วมกับนายอนิรุทธบัวอ่อนนายอำเภอสุไหงปาดี ส่วนราชการในพื้นที่นะคะ นำถุงยังชีพและน้ำดื่มออกแจกจ่ายให้กับประชาชน ที่ได้รับความเดือดร้อนจากฝนตกหนักติดต่อกันอย่างต่อเนื่องนะคะ ซึ่งทำให้มีน้ำท่วมขังในพื้นที่การเกษตรและบริเวณโดยรอบจำนวน สี่ร้อยสี่สิบ ครัวเรือน ทั้งนี้ก็ยังได้เน้นย้ำนะคะ และรณรงค์ให้ประชาชนปฏิบัติตามมาตรการป้องกันการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ที่กำลังแพร่ระบาดอยู่ในขณะนี้ ที่หมู่ หก ตำบลสุไหงปาดี อำเภอสุไหงปาดี จังหวัดนราธิวาสนั่นเองค่ะ และมาต่อเนื่องกันที่ภารกิจต่อไปนะคะ ซึ่งยังอยู่ในพื้นที่สำนักงานพัฒนาภาคสี่ หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาค่ะ หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สี่หก สำนักงานพัฒนาภาคสี่ หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา จัดกำลังพลนะคะ จำนวน ห้า นาย พร้อมด้วยรถยนต์บรรทุกขนาดเล็กจำนวน หนึ่ง คัน ติดตามสถานการณ์เฝ้าระวังพื้นที่เสี่ยงน้ำเอ่อล้นตลิ่ง น้ำป่าไหลหลาก และพร้อมให้การช่วยเหลือประชาชนได้อย่างทันท่วงที เนื่องจากอิทธิพลหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรง ที่ปกคลุมประเทศมาเลเซียและภาคใต้ตอนล่าง ประกอบกับลมมรสุมตะวันออก และลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือ ที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้ มีกำลังแรงนะคะ ส่งผลให้เกิดฝนตกในพื้นที่อย่างต่อเนื่อง ทั้งนี้หน่วยก็ยังได้เฝ้าติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด และประสานหน่วยงานในพื้นที่ตลอดเวลา ณ พื้นที่หมู่ แปด บ้านบางหยด ตำบลอีปัน อำเภอพระแสง จังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ ก่อนจากกันนะคะ ขอให้ทุกๆท่านค่ะ ปลอดภัยและห่างไกลจากโควิด สิบเก้า แค่เพียงปฏิบัติตามมาตรการป้องกันอย่างเคร่งครัดนะคะ นั่นก็คือการเว้นระยะห่าง การสวมใส่หน้ากากอนามัย หมั่นล้างมือบ่อยๆ หมั่นตรวจวัดเช็คอุณหภูมิร่างกายของตนเอง และอย่าลืมนะคะ สแกน คิว อาร์ Code เช็คอินเข้า เช็คเอาท์ออก ของแพลตฟอร์มไทยชนะค่ะ ทุกๆครั้งที่เรานะคะเข้าไปใช้ยังสถานประกอบการต่างๆ แค่เพียงเท่านี้เราก็จะห่างไกลจากโควิด สิบเก้า สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ